อยากไปเรียนต่อที่อินเดียแบบผ่านเอเจนซี่ต้องทำอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ ผมจะอธิบายทั้งหมดใน 7 ขั้นตอนนะครับ ตอนที่ผมได้ไปเรียนที่อินเดียนะครับ ตอนนั้นผมประมาณสักป.4 ได้นะครับ ตอนนั้นคุณแม่ของผมนะครับ เห็นว่าผมนะครับไม่เก่งเรื่องภาษานะครับ เลยส่งผมไปเรียนที่อินเดียนะครับ เพื่อไปเรียนรู้ภาษานะครับ อย่างแรกนะครับ พอสอบชั้นที่ผมเรียนอยู่ตอนนั้นเสร็จนะครับ ผมก็ลาออกเลยนะครับจากโรงเรียน ปกติแล้วนะครับ เวลาเรียนจบที่โรงเรียนไทยนะครับ เขาจะให้ใบจบเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ในการที่จะเรียนต่อต่างประเทศนะครับ เราจะต้องเอาใบจบนะครับแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อน เราจะต้องจ้างคนนะครับมาแปลใบจบนั้นให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการเลือกโรงเรียนนะครับที่เราอยากไปเรียนนะครับ ในกรณีของผมนะครับ เพื่อนของแม่ผมนะครับแนะนำมา ผมก็เลยรู้ โรงเรียนส่วนใหญ่ที่คนไทยไปเรียนนะครับ มักจะเป็นโรงเรียนประจำนะครับ ก็คือจะมีหอในอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่แน่ใจนะครับว่าอยากไปเรียนโรงเรียนไหนนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ไปงานมหกรรมการศึกษาอินเดียนะครับ หรือว่า Study in India Expo นะครับ รู้สึกเหมือนเขาเพิ่งมีงานนี้ได้ไม่นานนะครับ อย่างที่3นะครับ เราจะต้องหาเอเจนซี่นะครับ เอเจนซี่นะครับก็หางานได้เหมือนกันนะครับ แต่ของผมนะครับมีคนแนะนำมาอยู่แล้วนะครับตอนนั้น แต่อันนี้นะครับผมต้องขอบอกกันเลยนะครับว่าเอเจนซี่นะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราหาเอเจนซี่นะครับที่ไม่ดีนะครับชีวิตเราอาจเปลี่ยนไปได้เลยนะครับเขาอาจจะโกงเงินค่าเทอมเราโกงเงินค่าเดินทางเรา และอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหาเอเจนซี่นะครับต้องละเอียดหน่อย อย่างที่4นะครับเตรียมเอกสารทะเบียนบ้านใบเกิดนะครับและอะไรอื่นๆนะครับที่เอเจนซี่ต้องการแปลเป็นภาษาอังกฤษให้หมดนะครับเพื่อเขาจะได้ดำเนินเรื่องกับทางโรงเรียนที่เราสนใจ อันนี้นะครับเวลาจะยื่นเข้าเรียนที่อินเดียนะครับแนะนำให้ไปช่วงไหนก็ได้นะครับที่ไม่ใช่ช่วงม.4 กับม.6 นะครับเพราะว่าหลักสูตรม.3 กับม.4 นะครับมันเชื่อมโยงไปกับม.5 และก็ม.6 นะครับหลังจากนั้นนะครับทางเอเจนซี่นะครับก็จะพาเรากับผู้ปกครองนะครับไปยังที่ทำวีซ่านะครับรายละเอียดทำวีซ่านี่นะครับค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากเลยนะครับก็คือเอกสารนะครับทั้งหมดที่เราส่งให้กับเอเจนซี่ทั้งหมดแบบครบหมดจดนะครับเพราะว่าถ้าเราขาดสักนิดสักหน่อยนะครับก็ต้องกลับมาทำใหม่อีกรอบนะครับ วีซ่าครั้งหนึ่งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับอยู่ได้ประมาณสัก 5 ปีได้นะครับ อย่างที่6นะครับเตรียมตัวด้านการเงินนะครับค่าใช้จ่ายในการเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเล่าเรียนค่าครองชีพ หรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเอเจนซี่นะครับก็จะทำการจองตั๋วเครื่องบินนะครับให้เราเดินทางไปเรียนนะครับก็คือเขาจะรับเราตั้งแต่สนามบินไทยนะครับและส่งเราไปถึงโรงเรียนที่นัดหมายไว้ และท้ายที่สุดนะครับอันนี้เป็นโบนัสผมอยากให้ทุกคนนะครับเตรียมใจไปด้วยนะครับเพราะว่าการไปเรียนต่างประเทศนั้นมีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการอยู่นะครับหรือการเข้าสังคมที่นั่นเพราะฉะนั้นนะครับเตรียมใจไปด้วยนะครับ